สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ถ้าหากว่าเรา เห็นธรรมชาติสวยงาม อย่าลืมขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วจะเห็นว่า ดอกไม้ทุกดอกนั้นมันมีลักษณะที่พิเศษจริงๆจะมีดอกใหญ่ดอกเล็ก ทุกดอกนั้นถ้าดูให้ดีเราจะเห็นว่าเป็นดอกที่สวยงาม ตามธรรมชาติและเราก็ทำไม่ได้นอกจากจะไปก๊อปปี้มาแล้วก็สร้างเป็นพลาสติก ซึ่งดูแล้วมันก็แค่ สีสันแต่ในความเป็นจริงแล้ว ความอ่อนช้อยความละเอียดอ่อนความสวยงามนั้นต้องยกให้พระเจ้านะครับ คราวนี้ ดอกไม้เนี่ยมันจะสวย มันจะงาม และจะอยู่ได้นาน ถ้าหากว่ามันยังอยู่ในที่ที่ของมัน แต่ถ้าวันหนึ่ง มีใครคนหนึ่งเนี่ย จะย้ายมันไป หรือว่าจะเด็ดเอาไปใส่แจกันหรือว่าจะเอาไปเล่นเนี่ย มันก็อยู่ได้ไม่นานอาจจะชั่วโมงสองชั่วโมงและในที่สุดก็เหี่ยวแห้งไป อันนี้ก็เล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ธรรมชาติ ที่เด็ก หลายคนเนี่ยมือบอน จะพูดถึงเรื่องของ สวนของ คุณพ่อเจ้าวัดนี่นะครับสวนของวัดเนี่ย พระเจ้าวัดองค์นี้ย้ายมาอยู่ที่วัดใหม่แล้วก็ ไปเจอปัญหา ของเด็กมือบอน เวลาที่ เขาจะ ผ่านสวน ไปโรงเรียน ก็ หลายคนก็จะเด็ดดอกไม้ แล้วก็หลังจากนั้นดอกไม้ที่สวยงามที่เคยมีนั้นก็หายไปหมด เหลือแต่ดอกที่ไม่สวยเลยเนี่ย ใน ฤดูของดอกไม้ออกก็คือฤดูใบไม้ผลินี่นะครับ สวยงามมาก พ่อเจ้าวัด ก็ยืน อยู่ที่สวน รอให้เด็กเดินผ่านไป แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งมาถามคุณพ่อเจ้าวัดว่า คุณพ่อ หนูขอ เด็ดดอกไม้หนึ่งดอกได้ไหม ท่านก็ถามว่า หนูต้องการดอกไหนล่ะ เด็กคนนั้นก็บอกว่าต้องการ ดอกทิวลิปค่ะ พ่อเจ้าวัดก็เลยบอกว่าดีมากลูก มัน เธอสามารถที่จะ เอามันไปได้เลย แต่นั้นก็ดี ถ้าหากว่าลูก ปล่อยมันไว้อยู่ที่ต้นมันเนี่ยนะ มันก็ จะสวยงามได้อีกหลายวัน แต่ถ้าลูก ไปเด็ดมันเดี๋ยวนี้ มันก็จะ สวยงามได้แค่บางช่วงได้เวลาเดียวเท่านั้นอาจจะไม่ถึง1 ชั่วโมงด้วยซ้ำไป ในเมื่อเธอ จะเป็นเด็กที่ดีนี่นะ เธอน่าจะเลือกนะ ว่าควรจะเด็ดหรือไม่เด็ด เด็กผู้หญิงคนนั้นคิดได้นิดหนึ่งแล้วก็บอกว่า คุณพ่อคะ หนูน่ะคิดว่าควรจะปล่อยมันไว้อย่างนี้ เพื่อว่าเวลาที่หนูผ่านไปมาทุกวัน หนูก็จะได้เห็นว่ามันสวยงาม ฉะนั้นในวันนั้นเด็ก20คน ก็ ตกลงกันว่า ดอกไม้ที่เคยเด็ดทุกวันนั้นน่ะ เขาจะปล่อยไว้เพื่อจะเป็นสวนที่สวยงาม สำหรับตนเองและสำหรับคนอื่นด้วย ฉะนั้นในปีต่อๆมาดอกไม้ของคุณพ่อก็ไม่เคยหาย และสวนของคุณพ่อก็สวยงามมากขึ้น ใช่แล้ว มันควรจะ ดอกไม้ถ้าหากว่าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ควรจะเด็ด แบบ หนำใจตนเองหรือเอาไปที่อื่น เพราะดอกไม้โดยธรรมชาติและจะสวยงามในที่ของมัน ยกเว้นในกรณีที่ทางซิสเตอร์หรือว่าทางวัดทางวาเอาไปประดับอยู่ในวัด บางคนก็เอากระถางไปเลยเนี่ยมันก็อยู่ได้อีกนาน ก็ขอ ให้ธรรมชาตินั้น ได้บอกเราว่าพระเป็นเจ้ายังรักเราอยู่เหมือนเดิม แต่เราอย่าไปทำลายธรรมชาติ สวัสดีครับ